ด้า 66 Mega Wow Sale 6-8 มิถุนายนนี้ไปช็อปกลางปีให้มันกันเลย
แม่คุณผู้ฟังคะเราก็ต้องเปิดเพลงนี้กล่อมหูกันนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้แน่นอนค่ะ การเสี่ยงโชคของเราถูกไหมคะพี่กวง ล้มเหลวกันเป็นทอดๆกันไป
เจอ000ไปใครจะรอด
โอ้โหแต่เลขอื่นเอาจริงๆเมื่อเช้าก็คุยกับอันจริงๆถ้าเมื่อวานอ้อมซื้อที่อ้อมคุยกับชาวอ่ะ อ้อมถูกนะ
อือฮึ
ถูกเลยเอาทะเบียนรถชาวมาแบ่งหน้าหลัง
อืม
ไม่ได้แบ่ง2ตัวแบ่ง3หน้ากับ3หลังถูกแน่ๆ
อือฮึ
แต่กลับไปนอน เนี่ย ก็นี่ไงเหมือนเพลงเนี้ย
อืม
57ใช่ไหมแต่พ่อไปซื้ออะไร
อือฮึ อืม75
75คือคนบทจะไม่ถูกคุณผู้ฟังมันก็ไม่ถูกแต่ถ้าสมมุติคนบอกว่าจะซื้อ
ครับ
หวยออก 75แล้วแม่สั่งให้ซื้อ 57และอีพ่อไปซื้อ 75พ่อไม่โดนด่านะ
อืม อืม อา ใช่
พ่อเดินเทิดทูน
อืม
ถูกป่ะบทคนจะถูก
อา
หวยคือเรื่องของความ ไม่แน่นอนค่ะ
เราเก่งทฤษฎี
ถูกต้องค่ะปฏิบัติเราโดนกินเรียบ <laughs> จินตนาการสำคัญกว่าความรู้
ครับ
นะคะนี่คืออมจงรวยซึ่งคุณผู้ฟังบอกว่าโอ๊ยเพลงนี้ติดหัวไม่ออกจริงค่ะไปทางไหนก็เจออ้าวแน่นอนถ้าไม่ฮิตเราจะเปิดเหรอคะ
ครับ
ถูกไหมคะคุณผู้ฟังอมจงรวยนี่คือคำบอกเล่า
ครับ
แต่ถามว่าได้เคยได้ไหม
อืม
ความรวยกับผีอะไรมีถี่กว่ากัน <laughs> บางทีไม่รู้จักเหมือนกันความรวยกับผีเนี่ยเอาจริงนะคุณผู้ฟังก็เริ่มต้นชั่วโมงนี้นะคะกันที่อันดับที่6กับกลิ่นดอกไม้และ playlist ของเราค่ะชอบปะเนี่ยเปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหมแล้วก็อมจงรวยให้วันศุกร์มันเป็นศุกร์ที่สบายเพราะว่าวันนี้เนี่ยอาจจะรถติดกันในช่วงเย็นๆก็อยากจะให้ฟังอะไรเอาคึกคักคึกคักหน่อยที่บอกว่ารถติดเพราะว่าคุณเอกของเราค่ะสวัสดีครับพี่อ้อมการจราจรวันนี้ มาเข้าตั้งแต่ แยกทองหล่อโอ้ยขาเข้าตั้งแต่แยกทองหล่อคุณผู้ฟังนะคะถ้าจะมาเส้นทองหล่อฟังคุณเอกเขาไว้นะคะเขาอยู่ตรงนั้นแน่ๆแล้วล่ะ แยกทองหล่อไปเอ็มโพรถติดมากก็แปลว่าขาเข้าเมืองค่ะ
อือฮึใช่ครับ
ทองหล่อก็คือสุขุมวิท55ขาเข้าเมืองจะไปเอ็มโพเอ็มโพคือสุขุมวิท
ครับ
24ใช้คำว่ารถติดมากส่วนฝั่งขาออกตั้งแต่แยกทองหล่อไปแยกพระโขนง ไหลเลื่อนตามสัญญาณไฟ
อืม
นี่คือเวลาราวๆประมาณ4 โมงต้นๆยังไม่นับ5 โมงนะคะ
ครับ
ยังไม่ได้ปลงกับอะไรเลยเกียมตัว วันศุกร์อะ จะเอาไงอะ
ใช่
มันบอกไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเรามีนัดอะไรไว้คำนวณเวลาให้ดีๆและถ้านัดจะไปทานอาหารอย่างวันนี้ที่ถามซึ่งคุณผู้ฟังหลายคน
ครับ
บอกว่าอยากเป็นผลไม้
อืม
แต่พอผลไม้ที่ตามมาข้าวเหนียวทุเรียน อยากกินทุเรียนสักลูก
ครับ
2 ภูบ้างคือไม่มีใครอยากกินแตงโม
อืม
ไม่มีใครอยากกินสับปะรด
อืม
บุฟเฟ่ผลไม้ไม่มีทุเรียน คือมันคงเป็นอะไรที่ถ้าจะให้ตัวเองอะทุเรียนมันหนำไงพี่กวง
ครับ อืม
เหมือนที่ตะกั่วก็บอกว่าตัวเองอยากกินสเต็ก
ครับ
รู้สึกอยากกินเนื้ออ้อมก็นั่งคิดแล้วเราอยากกินอะไรวะถ้าจะให้รางวัลตัวเองสักวีคเนี้ยให้มันชื่นใจแล้วมีกำลังใจแล้วต่อสู้ไปอีกสัปดาห์หนึ่ง อยากกินซูชิว่ะเอาจริงๆก็เหมือนคุณผู้ฟังนะ
อืม ครับ
ก็อยากกินซูชิแล้วก็อยากกินปิ้งย่างแล้วพอนึกถึงปิ้งย่างน้ำลายมันก็เอื้อกคุณผู้ฟังบางคนบอกอยากกินอีสานแซ่บๆเพราะอีสานมันมีความแซ่บใช่ไหม
อืมปิ้งย่าง ถูกครับ
ส่วนเรากินปิ้งปิ้งแน่นอนไทยๆอย่างเราเราก็ต้องปรุงน้ำจิ้ม
ให้แซ่บๆเหมือนกัน
โอ้โหใส่พริกเข้าไปให้ท่วมใส่มะนาวอีกนิดนึง
ครับ
จะปรุงไปกินของเขาทำไมเนี่ย เอาพริกน้ำปลาไปเลยดีกว่าแต่มันก็อีกแบบหนึ่งไงแล้วกินเนื้อใช่ไหมแต่เราก็ไม่ให้มันเกรียมมากป่ะเพราะถ้าเกรียมมากมันก็เสี่ยงโรคอื่น
ครับ อืม เสี่ยงใช่ๆใช่ครับ
ถูกป่ะแต่ก็พอประมาณและแน่นอนสายถ้าคนกินปิ้งคุณผู้ฟัง คนส่วนใหญ่ไปกินปิ้งกินเนื้อไหม
เดี๋ยวนี้คนกินเนื้อน้อยลงเปล่าผมรู้สึกว่า
เอาจริงเหรอคุณผู้ฟังถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสไปกินปิ้งปิ้งหมูกระทะแต่หมูกระทะไม่ค่อยได้กินไม่แทบไม่กินเลยหมูกระทะนี่เขากินหมูหรือเขากินเนื้อ หมูกระทะต้องเป็นหมูจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
คำว่าหมูกระทะไม่ใช่ว่ากินเนื้อค่ะใส่ไปลงไปใช่ไหมหรือก็มี
มีแต่ก็น้อยร้านเพราะเดี๋ยวเนี้ยบางร้าน
คำว่าหมูกระทะคือหมูเลย
ไม่มีเนื้อเลย
คำว่าหมูกระทะคือหมู
ครับ ใช่
และมีเนื้ออย่างอื่นไหม
มีไก่มีอะไรแต่ยกเว้นเนื้อวัว
เนื้อวัวไม่มีในขณะที่ถ้าปิ้งย่างเนื้อดูจะโดดเด่นและเป็นพระเอก
ใช่ครับอืม
และก็ลิ้น
อือฮึ
เพราะว่าเนื้อจะมีความหลากหลายมากเลยนะ
จริง
เนื้อนั่นเนื้อนี่ติดมันไม่ติดมันเนื้อตรงส่วนนั่นเนื้อตรงส่วนนี้แล้วก็ลิ้นคือถ้าปิ้งย่างต้องเป็นพวกกินเนื้อ
อืมใช่ๆๆๆ ใช่ อือฮึ
ไม่กินปลา ไม่กินไก่เสียลม ใช่ป่ะเราเป็นพวกใช้อารมณ์กินอ่ะคุณผู้ฟังและต้องบอกไว้ก่อนว่า
อือฮึ
มีคุณผู้ฟังบอกว่าวันนี้เป็นวันส้มตำสากลเหรอ จริงเหรอจะได้สั่งเอาจริงๆเอาจริงๆคุณผู้ฟังเอาจริงๆวันนี้เป็นวันส้มตำสากลได้ยังไง
แล้วส้มตำสากลได้ด้วยเหรอ
คืออะไรมะส้มตำสากลจะได้สั่งเอาว่าจริงแล้วก็บอกไว้นิดนึงอ้อมว่าคนส่วนใหญ่จะไม่เป็นตามในข่าวคุณผู้ฟังเห็นใช่ไหมข่าวที่บอกว่ามีคนไปกินไอ้เหมือนบุฟเฟ่ต์ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ที่เป็นไอ้กินเขาเรียกกินอะไรอะที่กินแล้วแบบจ่ายเท่านี้ก็เหมือนบุฟเฟ่ต์เนาะ
อือฮึ
กินไม่ ที่แบบว่าสั่งบุฟเฟ่ซูชิเหรออ๋อไม่รู้อะแต่กินแต่ตัวปลาแล้วไม่ทานข้าว
อืม อืม อืม
แล้วพอทางร้านเขาจะปรับ ก็บอกว่าเขาทำอย่างนี้กับทุกร้าน ไม่เห็นมีใครว่า
ไม่จริง
แล้วก็ถ้าจะปรับเขา
อืม
จะเขียนรีวิวพนักงานนี่อยากให้เขียนมากอะ
อืม อืม
เขียนแล้วจะได้เขียนกลับให้เขาเขียนว่าเราจะได้เขียนเหตุและผลและแนบรูปเลยว่า
จะได้ อืม
คนนี้ทำแบบนี้เมื่อไหร่ที่คุณเข้าไปกินแล้วคุณสั่งซูชิแล้วถ้าเขาบอกว่าเหลือแล้วคุณโดนปรับ
อืม
คำว่าซูชิคือปลาที่อยู่บนข้าวคุณต้องกินข้าวข้าวไม่มีสิทธิ์เหลือ
ใช่ครับ ถ้าไม่กินข้าวไปกินปลาดิบ
คุณไปสั่งซาชิมิ
อืมซาซิมิใช่ครับ
อันนั้นเรียกซาชิมิ
ใช่ครับ
อย่าโกงอย่าจงใจโกงกันเพราะว่าคนทำมาหากินน่ะ
ถูกต้อง
ข้าวเขาปั้นหนึ่งเขาก็แพงนะ
ต้นทุนนะครับอืม
ทุกอย่างมันคือต้นทุนอันนี้อย่าทำร้ายกันแบบนี้ถ้าในร้านไหนที่เขามีเงื่อนไขว่า
ใช่ครับ
กินแล้วเหลือแล้วโดนปรับถ้าคุณอ่านตรงนั้นแล้วคุณรับไม่ได้คุณเดินออกตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
ครับ
เอาจริงไม่ได้ว่านะเนี่ยถ้าเราพูดไม่ถูกหูเราขอโทษ
อืม